PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ เราเคยคุยกันไปบ้างแล้วเรื่อง AI agent เดี่ยวๆ นะครับ แต่วันนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้มามันชวนให้มองไปอีก step หนึ่งเลย คือจะเป็นยังไงถ้า AI หลาย ๆ ตัวต้องมาทำงานด้วยกัน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวเก่งๆแล้ว แต่เหมือนมีทีมเวิร์กเกิดขึ้น
ใช่ครับ เหมือนเปลี่ยนจากนักวิ่งเดี่ยวมาเป็นทีมฟุตบอล ที่ต้องแบบส่งลูกกันประสานงานกัน
ค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้เขาก็เรียกว่า Multi-Agent Systems หรือ MAS นะคะ คือเป็นระบบที่ AI หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันทำงานร่วมกัน อาจจะช่วยกันแข่งกัน หรือแค่จัดระเบียบการทำงานเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ที่ซับซ้อนกว่าที่ตัวเดียวจะทำได้ค่ะ
อือย่างเช่นอะไรบ้างครับที่ว่าใหญ่ ๆ เนี่ย
ก็ลองนึกภาพการจัดการเมืองอัจฉริยะทั้งเมือง หรือการส่งหุ่นยนต์ไปสำรวจดาวอังคารพร้อมกันหลาย ๆ ตัวอะไรแบบนี้นะคะ มันต้องใช้ความสามารถหลากหลายมาก
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่มี ว่าทำไมระบบแบบนี้ถึงจำเป็น แล้วมันทำงานร่วมกันยังไงได้บ้าง แล้วก็มีตัวอย่างอะไรให้เห็นภาพชัดๆบ้างนะครับ
ๆ ได้เลยค่ะ
คำถามแรกเลยครับ ทำไมเราต้องใช้ AI หลายตัวด้วยล่ะครับ ทำไมไม่พยายามสร้างสุดยอด AI ตัวเดียวไปเลย
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือปัญหาในโลกจริง ๆ เนี่ยมันทั้งใหญ่ ทั้งซับซ้อน แล้วก็ไม่แน่นอนมาก ๆ เลยนะคะ การใช้ agent หลายตัวเนี่ยมันช่วยรับมือตรงนี้ได้ดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ครับ
ข้อแรกที่ชัด ๆ เลยคือเรื่องความทนทานหรือ robustness นะคะ ถ้าเรามี agent ตัวเดียวเป็นศูนย์กลางแล้วมันเกิดพังขึ้นมา
ก็คือจบเลย
ใช่ค่ะ จบเลย แต่ถ้าเป็น MAS มีหลายตัวถ้าตัวหนึ่งเกิดทำงานผิดพลาดหรือหยุดทำงานไปเนี่ย ระบบโดยรวมมันยังไปต่อได้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ ไม่ได้ล่มทั้งหมด เหมือนมีตัวสำรองหรือตัวอื่นช่วยประคองไปได้ ลองนึกภาพฝูงโดรนที่ส่งไปสำรวจพื้นที่ประสบภัยพิบัติ
ครับ
ถ้าตัวหนึ่งแบตหมดหรือชนอะไรไป ตัวอื่นที่เหลือก็ยังเก็บข้อมูลส่วนของตัวเองต่อไปได้ ภารกิจก็ไม่ล้มเหลวค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วมีข้อดีอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ อีกอย่างคือประสิทธิภาพหรือ efficiency ค่ะ หลายหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว งานบางอย่างที่มันแบ่งย่อยได้ก็ให้ agent หลาย ๆ ตัวช่วยกันทำพร้อม ๆ กัน มันก็เสร็จเร็วกว่าถูกไหมคะ
จริงครับ เหมือนกับงานประกอบรถยนต์ที่มีหุ่นยนต์หลายขาช่วยกันทำแต่ละส่วน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นหรือ flexibility ด้วย คือระบบมันปรับขนาดง่ายมาก อยากได้กำลังเพิ่มก็แค่เพิ่ม agent เข้าไป หรือถ้าช่วงไหนงานน้อยก็ลดจำนวนลงได้ อย่างพวกหุ่นยนต์ในคลังสินค้าที่ปรับจำนวนตามออเดอร์ที่เข้ามานะคะ
แล้วเรื่องการรับมือกับความไม่แน่นอนล่ะครับ ที่เกริ่นไว้ตอนแรก
อ๋อใช่ค่ะ อันนั้นก็สำคัญ คือ agent แต่ละตัวอาจจะมีเซ็นเซอร์คนละแบบ หรืออยู่คนละตำแหน่งทำให้มองเห็นปัญหาจากมุมที่ต่างกัน
ครับ
การที่มันเอาข้อมูลมารวมกันเนี่ย ก็จะช่วยให้ได้ภาพรวมที่สมบูรณ์ขึ้น แม่นยำขึ้น ลดความไม่แน่นอนลงไปได้ค่ะ เหมือนทีมสืบสวนเลย ที่แต่ละคนอาจจะมีข้อมูลคนละชิ้น แต่พอเอามารวมกันถึงจะเห็นภาพใหญ่ทั้งหมด
อ๋อ ครับครับชัดเจนเลยครับ ทีนี้พอมี agent หลาย ๆ ตัวทำงานร่วมกันแบบเนี้ย มันมีวิธีปฏิสัมพันธ์กันยังไงบ้างครับ คงไม่ได้มีแค่แบบเดียวแน่
ใช่ค่ะ มันมีรูปแบบการทำงานร่วมกันหลักๆ อยู่ 3 แบบนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมา
ๆ ครับ มีอะไรบ้างครับ
แบบแรกเลยคือความร่วมมือหรือ cooperation อันนี้ตรงไปตรงมา คือทุก agent มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ทำงานส่งเสริมกันช่วยเหลือกันให้ไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้
เช่น
เช่น ทีมหุ่นยนต์กู้ภัยที่ต้องช่วยกันหาผู้รอดชีวิตในซากตึกถล่มแบบนี้ค่ะ คือเป้าหมายเดียวกันชัดเจน
โอเคครับ แล้วแบบที่สอง
แบบที่ 2 คือการแข่งขันหรือ competition ค่ะ อันนี้จะตรงกันข้ามกับแบบแรกเลย คือ agent อาจจะมีเป้าหมายส่วนตัวที่มันขัดแย้งกัน หรืออาจจะต้องแย่งชิงทรัพยากรที่มีจำกัดกัน
อ๋อนึกภาพออกเลยครับ อย่าง AI ในเกมที่ต้องสู้กันหรือพวกบอทเทรดหุ้น
ใช่เลยค่ะ พวกนั้นคือตัวอย่างชัดๆ ของการแข่งขันเลย แข่งกันทำกำไรสูงสุด หรือแข่งกันเอาชนะคู่ต่อสู้
ครับ แล้วแบบสุดท้ายแล้วครับ
แบบสุดท้ายเรียกว่าการประสานงานหรือ coordination ค่ะ อันนี้จะอยู่กึ่งกึ่งกลางกลางๆ คือ agent อาจจะมีเป้าหมายของตัวเองที่ต่างกันไปบ้าง แต่ก็ต้องหาวิธีทำงานร่วมกัน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง หรือเพื่อให้ระบบโดยรวมมันทำงานได้ดีขึ้น
อืม ยังไงนะครับ
อย่างเช่น ระบบจัดการไฟจราจรอัจฉริยะนะคะ ไฟแดงแต่ละแยก ซึ่งก็คือ agent ตัวหนึ่งอาจจะมีเป้าหมายอยากจะระบายรถในแยกของตัวเองให้เร็วที่สุด
ครับ
แต่ถ้าต่างคนต่างทำมันอาจจะไปสร้างปัญหารถติดหนักกว่าเดิมในภาพรวมทั้งเมืองก็ได้ถูกไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น agent แต่ละแยกก็ต้องมีการประสานงานกัน ว่าจะปล่อยรถทางไหนก่อนหลัง เพื่อให้การจราจรทั้งระบบมาไหลลื่นที่สุดค่ะ นี่คือการประสานงาน แม้เป้าหมายย่อยอาจจะต่างกันนิดหน่อย
เข้าใจแล้วครับ คือต้องมองภาพรวมด้วย โอเคครับ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือแข่งขันหรือประสานงานเนี่ย การที่ agent มันจะทำงานด้วยกันได้ มันก็ต้องคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การสื่อสารหรือ communication นี่คือหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ มันเป็นช่องทางให้ agent แลกเปลี่ยนข้อมูลที่จำเป็นต่อกัน
ข้อมูลแบบไหนบ้างครับ
ก็ตั้งแต่สิ่งที่มันรับรู้มาหรือ percepts สถานะปัจจุบันของตัวเองหรือ state เป้าหมายหรือ goals ที่กำลังพยายามทำอยู่ หรือแม้กระทั่งแผนการหรือ intentions ที่จะทำต่อไปค่ะ
คือต้องแชร์กันเพื่อให้การทำงานร่วมกันมันราบรื่น
อืม
แล้วมันคุยกันยังไงครับ ใช้ภาษาคนเหรอครับ
ไม่เชิงค่ะ มันต้องมีภาษาหรือรูปแบบที่เป็นมาตรฐานที่ตกลงกันไว้ อาจจะเป็นโปรโตคอลที่ออกแบบมาสำหรับ agent โดยเฉพาะเลย ที่ในวงการเขาอาจจะเรียกว่า ACL หรือ KUML อะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม
ซึ่งมันจะกำหนดโครงสร้าง รูปแบบว่าจะส่งข้อมูลอะไร ใครพูด พูดทำไม หรืออาจจะใช้เทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็ได้ค่ะ อย่างพวก APIs หรือ Message Queues ที่ใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ทั่วไป
อ๋อ ก็คือไม่ต้องสร้างภาษาใหม่ทั้งหมดก็ได้
ใช่ค่ะ ขอแค่มีวิธีที่ agent จะเข้าใจข้อมูลและเจตนาของกันและกันได้ก็พอค่ะ
แล้วถ้าเกิด มันคุยกันแล้วไม่ลงรอยล่ะครับ แบบว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น เช่น agent สองตัวอยากจะใช้ทรัพยากรชิ้นเดียวกัน หรือมีเป้าหมายที่มันขัดกันจริง
ตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญค่ะ คือต้องมีกระบวนการการเจรจาต่อรอง หรือ negotiation เข้ามาช่วย
ๆ เจรจาเหมือนคนเลยนะครับ
คล้ายๆกันเลยค่ะ agent ต้องสามารถเสนอทางเลือก ต่อรอง หรือพยายามหาข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายหรือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องพอจะยอมรับได้ อาจจะต้องมีการประนีประนอมกันบ้าง หรือหาทางออกที่ 3 ไปเลย
อืม
เพื่อให้สุดท้ายแล้วระบบมันยังคงทำงานต่อไปได้ค่ะ ตัวอย่างง่ายๆ อาจจะเป็นใน Smart Home ก็ได้ agent ที่ควบคุมแอร์กับ agent ที่ควบคุมม่านหน้าต่าง อาจจะต้องเจรจากัน ว่าจะเปิดแอร์หรือจะเปิดม่านรับลมดี เพื่อให้อุณหภูมิในห้องมันสบาย แล้วก็ประหยัดพลังงานที่สุดด้วย
โอ้โห ล้ำเหมือนกันนะครับ พอจะเห็นภาพกลไกต่างๆแล้วครับ มีตัวอย่างการใช้งานจริง ๆ ที่น่าสนใจอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่แบบใช้ประโยชน์จาก MAS พวกนี้แบบเต็ม ๆ เลย
มีเยอะเลยค่ะ จริง ๆ แล้วที่เราคุยคุยกันมาก็มีแทรกอยู่บ้างแล้วเนอะอย่างระบบจัดการจราจร
ครับ
นอกจากนั้นก็มีที่น่าสนใจมาก ๆ คือฝูงหุ่นยนต์สำรวจหรือ Robotic Swarms ค่ะ
ครับ ฝูงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นหุ่นยนต์ตัวเล็ก ๆจำนวนมากที่ทำงานร่วมมือกันเพื่อสำรวจพื้นที่ที่อาจจะอันตรายหรือเข้าถึงยากสำหรับมนุษย์หรือหุ่นยนต์ตัวใหญ่ ๆ เช่น ใต้ทะเลลึก หรือในอาคารที่ถล่มลงมา
อ๋อ ส่งตัวเล็กไปเยอะๆ ดีกว่าส่งตัวใหญ่ไปตัวเดียว
ใช่ค่ะ มันช่วยให้ได้ข้อมูลที่ครอบคลุมกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วย เพราะมันกระจายกันไปสำรวจได้ หรือในทางคอมพิวเตอร์เอง ก็มีใช้ในการจัดสรรทรัพยากรใน Data Center ค่ะ
อันนี้ทำยังไงครับ
ก็จะมี agent คอยบริหารจัดการการใช้ CPU หน่วยความจำหรือ bandwidth เครือข่ายให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลา แล้วก็ตอบสนองความต้องการใช้งานที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ ได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ
โห ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ สรุปแล้วระบบ AI หลายตัวหรือ MAS เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ นะครับสำหรับการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อนในโลกความเป็นจริง การทำความเข้าใจกลไกการทำงานร่วมกัน การสื่อสาร หรือแม้แต่การเจรจาของพวกมันเนี่ย ก็เลยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการพัฒนา AI ในขั้นต่อไป
ใช่เลยค่ะ มันเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะมากจริง ๆ แล้วก็นะคะมันก็อาจจะนำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
ถ้า AI agent เหล่านี้มันสามารถร่วมมือประสานงาน หรือแม้กระทั่งแข่งขันกันได้ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะก่อให้เกิดความสามารถใหม่ๆ ที่เราไม่ได้ตั้งใจสร้างขึ้นมาโดยตรง หรือที่เรียกว่า emergent capabilities หรืออาจจะนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ ในรูปแบบที่เราอาจจะยังจินตนาการไม่ถึงในตอนนี้หรือเปล่านะคะ
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ครับ